ไปดูสถานการณ์ฟ้าฝนกันต่อเลยนะคะสำหรับพื้นที่ภาคใต้เนี่ยอย่างที่จังหวัดสตูลนะคะแม้จะมีฝนไม่เยอะแต่ว่าช่วงนี้คลื่นลมแรงค่ะก็ส่งผลกระทบต่อเรือประมงพื้นบ้านค่ะ บรรยากาศที่ตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองจังหวัดสตูลแม้จะมีกลุ่มฝนไม่มากนักแต่คลื่นลมมีกำลังแรงค่ะส่งผลให้ชาวประมงพื้นบ้านที่มีเรือขนาดเล็กนับร้อยลำต้องนำเรือเข้าหลบลมจอดเรียงรายเต็มหน้าหาดบ้านเกาะหลีเป๊ะเพื่อลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเรือและป้องกันเรือล่มขณะที่ชาวประมงหลายคนต้องติดตามการรายงานพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดในระยะนี้หลังจากกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเรื่องคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนค่ะ ขณะที่น้ำในลำคลองสายสำคัญแม้จะมีสีแดงขุ่นแต่ปริมาณน้ำยังไม่มากยังสามารถรองรับปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาได้อีกส่วนพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมขังจากฝนตกหนักก่อนหน้านี้ลดระดับลงจงเกือบจนเกือบจะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ ไปต่อกันที่จังหวัดระนองค่ะหลังจากมีฝนตกหนักต่อเนื่องตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะคะส่งผลให้มีดินสไลด์ต้นไม้ใหญ่เนี่ยล้มพาดสายไฟและเสาไฟฟ้าล้มกีดขวางทางจราจรสี่ต้นค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณควนแม่ยายหม่อนตำบลราชกรูดจังหวัดระนองซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างอำเภอเมืองระนองกับอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรทำให้รถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรไปมาได้ตั้งแต่ช่วงสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะพอผ่านไม่ได้เนี่ยแน่นอนเรื่องของการจราจรเนี่ยรถติดเป็นระยะทางยาวเลยค่ะและมีอีกจำนวนมากต้องจอดเพื่อรอการเคลียร์พื้นที่ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดระนองพร้อมด้วยแขวงทางหลวงระนองและกำลังทหารจากรยี่สิบห้าพันสองต้องร่วมกันออกมาเคลียร์พื้นที่ด้วยการตัดต้นไม้ใหญ่ย้ายเสาไฟและสายไฟที่กีดขวางการจราจรเพื่อที่จะเปิดเส้นทางให้รถใช้สัญจรไปมาได้ตามปกติค่ะ